สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะ มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดไว้เลยครับ และมีกลุ่มสอนเทรดฟรี สามารถเรียนรู้และเทรดไปพร้อมโค้ชได้เลยครับ มีไลฟ์สดทุกวันเลยนะ วันนี้ผมจะมาสอนใช้สคริปต์เทรดซึ่งผมใช้แล้วสามารถทำกำไรได้ถึง 21,000 บาทภายใน 20 นาทีเลยนะครับผม ตัวสคริปต์เทรดโคตรแม่นเลยนะครับ เป็นมือใหม่ก็เทรดตามได้นะสำหรับคนที่สนใจตัวสคริปต์เทรดนะ สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มทักหาแอดมินขอสคริปต์เทรดได้เลยครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้สคริปต์เทรดให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์ม 8xtrade นะครับผมก็คือแพลตฟอร์มตัวนี้ แล้วมาที่ด้านล่างนะครับ เป็นตัวชี้วัดนะครับผมกดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาที่ตัวสคริปต์มากดที่ add new script นะ แล้วก็ไปที่ลิงก์นะครับ ที่แอดมินให้สคริปต์มานะครับ จะเป็นตัวนี้ เพื่อนๆก็กดนะครับ แล้วกดเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ ลากคุมทั้งหมดเลย โอเคนะครับ ก็จะถึงตรงนี้นะครับ เราก็คลิกขวานะครับ แล้วกดคัดลอกนะครับ แล้วก็มาที่ตัวแพลตฟอร์ม 8xtrade นะครับผม มาที่ตรงนี้นะ แล้วก็มากดลากนะครับ คุมทั้งหมด แล้วกดลบนะครับ กด delete ออกนะ แล้วก็เอาตัวสคริปต์นะครับที่เรา Copy มานะครับ แล้วกด Ctrl V ในการวางนะครับผม แล้วเราก็กดบันทึกนะครับ กดบันทึกนะ มันก็จะขึ้นมาโค้ด J 2.0 นะครับผม เป็นตัวนี้นะครับ วิธีใช้งานนะครับ มาที่ตัวชี้วัดนะ มาที่สคริปต์นะครับผม ก็จะขึ้นโค้ด J 2.0 นะครับ ผมเคยเพิ่มไว้ก่อนหน้าแล้วนะ มันก็เลยขึ้นมา 2 อัน วิธีการลบนะครับ เวลาเพิ่มสคริปต์มาแล้วมันเกินนะครับ หรือเราใส่สคริปต์มาเกิน แล้วก็มาที่ตัวสคริปต์เหมือนเดิม แล้วกดลบนะ โอเค มันก็จะขึ้นอันนึงแล้วนะ เห็นไหมครับ มันก็จะเหลืออันเดียวแล้ว กดขึ้นมาได้เลยนะครับสำหรับคนที่กดใช้งาน โอเคสำหรับการตั้งค่าของตัวสคริปต์เทรดนะครับ ผมจะใช้ตามนี้เลยนะ ค่าต่างๆ ผมจะใช้ค่ามาตรฐานเลย ไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมนะสำหรับการตั้งค่าพื้นฐาน ส่วนสีและการแสดงผล ผมก็ใช้ตามนี้เลย อันนี้ก็เป็นโค้ดสคริปต์นะครับ เสร็จแล้วก็กดสมัครใช้งาน มันก็จะขึ้นมานะครับ แบบนี้ สำหรับวิธีการเข้าออเดอร์นะครับ ตาม close นะครับผมเห็นไหมครับ มันจะมี close lower กับ close higher วิธีการเข้าก็ง่ายมากเลยนะครับ เมื่อมันขึ้นลูกศรสีเขียวนะครับ เราก็จะกดขึ้นนะครับผม อันนี้ผมใช้แท่งเทียนแบบ 1 นาทีนะครับผม แล้วก็ใช้ชนิดแผนภูมิเป็นแบบแท่งเทียนนะครับ วิธีการเทรดผมก็จะตั้งค่าเทรดในการกำหนดระยะเวลาเทรดแค่ 1 นาที ให้มันจบภายในลูกศรมาแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ให้จบภายในแท่งถัดไปเลยนะครับผม ก็คือสัญญาณมาแท่งนี้เราก็เปิดออเดอร์ที่แท่งนี้นะครับ ก็ให้มันปิดจบที่แท่งนี้นะครับ เราจะไม่เล่นไปยาวถึงแท่งนี้นะ วิธีการนะครับ ลูกศรสีเขียวนะครับ จะเป็นจุดให้เรากดขึ้น ส่วนลูกศรสีแดงจะเป็นการกดลง คือใช้การง่ายมากเลยนะครับสำหรับตัวสคริปต์นะ ลูกศรมาแล้วก็แค่กดขึ้นหรือกดลง โดยมีเงื่อนไขนะครับ ให้สังเกตนะครับ ระยะเวลาให้ดีในการจะกดนะ ให้ดูเวลาที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ก็ดีนะครับผม เราเมื่อมันเกิดสัญญาณแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะมีเวลานะครับ ให้กดประมาณ 30 วินะครับผม 30 วิในการเปิดออเดอร์นะครับ แล้ว 30 วินั้นนะครับ เราจะเปิดออเดอร์อย่างมีคำสั่ง buy นะครับ เราจะเปิดออเดอร์ที่ราคาเปิด หรือราคาต่ำกว่าราคาเปิดเท่านั้นนะครับ เราจะไม่เปิดราคาที่มันสูงขึ้นไปกว่าราคาเปิดนะครับผม อันนี้เป็นสำหรับออเดอร์ buy ส่วนออเดอร์ sell เหมือนกันครับผม มีสัญญาณ sell มานะครับ ให้กดลงใช่ไหม เรานะครับผมก็เซตเวลา 1 นาทีนะครับ ถ้าเลือก 1 นาทีไว้มันก็จะล็อกที่ 1 นาทีนะครับ ให้สังเกตเวลาที่มุมขวาด้านล่างนะครับผม มันจะมีประมาณวิที่เนี่ยเห็นไหม 51.30 กว่าเนี่ย อันนี้คือไม่สามารถเทรดได้แล้วนะครับผม เมื่อมันขึ้นแท่งเทียนมานะ เราจะเทรดตอนที่มันไม่เกิน 30 วินะครับผม และเราก็จะเทรดกันที่ราคาเปิดนะครับ หรือราคาที่ดีกว่าราคาเปิดก็คือยอดด้านบนนะ ถ้าซื้อลงนะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผม มือเก่าก็น่าจะเข้าใจนะครับ การเปิดออเดอร์นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างจริงที่ผมเทรดนะครับ ที่ผมเทรดใช้ระยะเวลาแค่ 20 นาทีนะครับผม ผมสามารถหาเงิน 21,000 บาทได้ ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับผม เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกรอบนะครับ สัญญาณสีเขียวนะครับ Close Higher นะครับ เราจะกดขึ้นนะครับ ใช้แท่งเทียน 1 นาที เราจะซื้อขึ้นที่ราคาเปิดหรือราคาต่ำกว่าราคาเปิดเท่านั้นสำหรับ Order Sell Close Lower เราจะซื้อที่ราคาเปิด แล้วก็ราคาที่ดีกว่าราคาเปิดเท่านั้นนะครับผม เราจะกำหนดระยะเวลาเทรดแค่ 1 นาที ให้จบภายในแท่งถัดไปเท่านั้นนะครับสำหรับข้อควรระวังนะครับผมก็คือ เพื่อนๆนะครับ เวลาเปิดหลายๆคู่นะครับ เพื่อนๆจะสลับคู่ไปมาไปมาใช่ไหม แล้วเวลานะครับ เวลาที่มุมของเพื่อนๆเนี่ย มันจะบางทีนะ เราจะเลย 30 วินะ แล้วเราก็จะกดเข้าออเดอร์ใช่ไหม มันก็จะเข้าราคาแถวเราเลือกใช่ไหม แต่ราคาปิดจบเนี่ย มันก็จะไปปิดอีกแท่งหนึ่ง ถ้าเราเข้าเวลาเกินนะครับผม แล้วมีโอกาสที่เราจะ loss ก็สูงนะครับ โอกาสที่เราจะแพ้ก็สูงนะ ถ้าเพื่อนๆตั้งค่าเวลาผิดหรือดูเวลาในการกดออเดอร์ผิดเนี่ย ก็คือเราอาจจะเสียได้เลย เพื่อนๆต้องสังเกตให้ดีนะครับสำหรับข้อควรระวังสำหรับเทคนิคนี้นะ เรื่องเวลาเลย ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับตัวสคริปต์เทรดนะ มันก็มีโอกาสที่เราจะแพ้ได้นะครับสำหรับที่เราเข้าตามลูกศรแล้วนะครับผมกดราคาเปิดก็แล้ว ราคาที่ดีกว่าก็แล้วนะครับ แล้วยังจะแพ้อีกนะครับผม ก็ขอบอกไว้เลยนะครับสำหรับเทคนิคนี้มันไม่ได้มีโอกาสที่จะชนะ 100% นะครับผม มันก็มีโอกาสแพ้ขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าเราเทรดตามเทคนิคที่ผมบอกเงื่อนไขที่ผมบอกนะครับ เพื่อนๆก็จะมีโอกาสชนะสูงขึ้นนะครับผมสำหรับตัวสคริปต์ช่วยเทรดนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องฝึกฝนให้ชำนาญนะครับผมคนที่เป็นมือใหม่นะครับผมก็ต้องใช้เงิน demo ในการฝึกฝนก่อนนะ ก่อนที่จะลงเงินจริง ฝึกฝนโดยการกดออเดอร์ตามให้ได้ราคาที่ดีนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับผมสามารถกดลิงก์สมัครใต้คลิปวิดีโอหรือโพสต์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับผมจะเป็นพอร์ต demo นะครับจะให้เงินมา 10,000 บาทนะครับให้เรามาทดลองกดออเดอร์ตามตั้งเวลาตามให้คล่องก่อนนะครับผมสำหรับตัวสคริปต์เทรดนะครับเพื่อนๆก็กดลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยทักหาแอดมินนะครับผมบอกขอสคริปต์เทรดโค้ชเจหน่อยอันนี้จะให้สำหรับคนที่สมัครบัญชีเทรด 8xtrade นะที่เติมเงินจริงมา 10 เหรียญนะครับเพื่อนๆจะได้สิทธินะครับในการที่จะได้ตัวสคริปต์ไปใช้ฟรีนะเพื่อนๆจะได้รับสิทธิ์นะครับในการเข้าเทรดพร้อมโค้ดด้วยนะครับผมจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับผมมีให้ทดลองใช้สัญญาณของ Sixy ด้วยนะครับที่มีความแม่นยำของตัวระบบนะครับอยู่ที่ 90% เลยนะครับผมสามารถทดลองใช้ได้นะครับจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับเทรดไปพร้อมโค้ดนะครับ10 เหรียญที่เติมนะครับก็ยังอยู่ในพอร์ตของเพื่อนๆนะครับเราไม่ได้หักมาเป็นค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนๆก็สามารถนำเงิน 10 เหรียญเนี้ยไปเทรดทำกำไรได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ